สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดเขาถ้ำสาริกานะคะอำเภอสาริกาจังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้มาออก House Meeting นะคะ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ โอ้โห ดูนะคะ ลูกค้านำแตงร้านมาโชว์ โอ้โห ดู
ส่งหมดแล้ว
นี่
ส่งหมดแล้วส่งหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายรูปแล้วก็เข้าไปถ่ายรูปต้นด้วย
โอ้สวยมากเลยอ่ะ นี่เจ้าของอยู่นี่ นี่เจ้าของอยู่นี่เลย แตงร้านสวยมากเลย เป็นไงบ้างประทับใจ
ประทับใจมากค่ะ
โอ้
ทีแรกก่อนใช้ไม่กล้าซื้อใช้เพราะกลัวเสียเงินแบบเสียเงินฟรีๆแต่พอซื้อใช้แล้วใช้ต่อค่ะ
อืม โอ
ประทับ้ใจมาก
แล้วจากปกติเก็บได้กี่ครั้งกี่มีดอ่ะ
เออแค่10กว่ามีดก็หมดแล้วแต่ตอนนี้ได้ ชน30เลยค่ะ
โอ
ไฟที่แล้ว
้
ได้30
สุดยอดเลยแล้วสวยมากเลยเนาะนี่
ค่ะ ลูกสวยต้นแข็งแรง
พี่จีอุ้ม เป็นไงมั่ง
ดอกก็เหนียว
โอ้
จากที่แบบว่าใช้ของตลาดขั้วนดอกมันจะหลุดง่ายซึ่งก็จะไม่ติดลูกใช่ไหมคะ
อืม
พอใช้ตัวเนี้ยเข้าไปอะค่ะดอกเหนียวแล้วก็ติดยันเก็บมาเนี่ยค่ะไม่ยอมหลุดเลย
อันนี้ไปแบบคือ สุดท้าย
ยังค่ะอันนี้เพิ่งเริ่มเก็บได้
ยัง ได้กี่
ห้ามีดแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้เก็บได้5มีดเนาะพี่จียกมาดูหน่อยซิเป็นยังไง
ค่ะ
สวยขนาดไหน นี่โอ้โหเป็นไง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 
สวัสดีครับ หนัก
พี่จีหันอีกข้างหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง นั่นแหละค่ะ
โอ้นี่นี่นี่
สวยงาม
ค่ะ
สวยงามมาก
สวยงาม สวยเหมือนคนทำสวยเหมือนคนทำ
แน่ โอเคเดี๋ยวฝากถึงเกษตรกรที่ปลูกผักหรือว่าปลูกแตงกวาเหมือนอย่างพี่นิดนึงค่ะ
นี่
ค่ะ
ให้ลองมาเปิดใจใช้กับผลิตภัณฑ์ มายเพาเวอร์เซท ของเรา
ลองเปิดใจใช้ดูนะคะ ถ้าไม่ดีไม่ต้องซื้อใช้ค่ะ แต่ขอบอกเลยว่าซื้อใช้ต่อแน่นอนค่ะ เพราะผลผลิตเพิ่มขึ้นจากที่เราไม่เคยได้ใช้
โอ้ เนาะ
เจ้าของแปลงยืนยันนะคะ
ช่วยกันนะคะเพื่อผลผลิตของเราค่ะ
แล้วก็ลดต้นทุนด้วยได้ผลผลิตเพิ่มด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ เรื่องต้นทุนน่ะคือเราซื้อเซตหนึ่งเราใช้ได้นานมากจริงๆค่ะ ของตลาดคือต้องซื้อครั้งต่อครั้งสองครั้งซื้อครั้งหนึ่งแต่อันเนี้ยใช้นานมากจริง
อืม
แล้วไม่ต้องฉีดบ่อย
แล้ว
ๆ ใช่ค่ะ
โอ
ปก้ติแตงก็จะฉีดวันเว้นวันวันเว้นวันแตงเรา4-5
ใช่ใช่
วันฉีดครั้ง
ค่ะ อันนี้ 7 ถึง
ก็
10 วันฉีดครั้ง
นี่
โอ
ค่ะ
เห็นไหม้
ดี
ไม่ต้อง
แบบดี
มากเลย
เขาบอก
ลดต้นทุนได้เยอะมาก
ไม่ต้องเหนื่อยฉีดวันเว้นวันมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะครับหลายหลายแปลงบอกอย่างนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
พอใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมีเวลาเหลือเฟือ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วมีแบบแล้วมันสบายใจได้ตรงที่ว่าโอ้ของเราแบบผลผลิตมันเพิ่มขึ้นแล้วต้นมันสวยคือมันดีมากจริงๆ
นี่คำยืนยัน
อืม
นี่ค่ะ
ยอมรับยอมรับค่ะ
ยอมรับเลยเนาะ
ยืนยันนะคะจากผู้ปลูกแตงร้านนะคะ
แต่ก่อนที่พ่อปลูกสมัยก่อนเลยไม่ได้แบบนี้นะคะลูกจะขาวซีด
อ่า อ่า
แต่อันเนี้ยเขียวสวยยันเราถกเครือทิ้งอะค่ะ
สวยสด
แล้วมันไม่งอด้วยเนาะ
ไม่
ใช่
ไม่งอ
งอ
ไอ้ส่วนงอนั่นมันอาจจะมีบ้างเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะชนดินบ้างอะไรบ้าง
อืม อืมเอาปกติ
น้อยน้อยมาก
น้อย
ค่ะ
ก็เท่ากับว่า คือประทับใจ
มากค่ะ
มากนะ
และจะซื้อใช้ต่อไปค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
บอกต่อใช้ดีบอกต่อนะบอกต่อเพื่อน
ค่ะ อันนี้อาจะทำก็เดี๋ยวให้อา
ต้องขอขอบคุณ
นี่แหละ
ใช้ตัวเดียวกันเพราะอาบอกแล้วว่าใช้ปุ๋ยอะไร
หนึ่งไร่
อาเขาบอกก็เลยให้อามาดูแพงไหม
ไม่แพงเลย
ของดีของดีมันก็จะอยู่ในคุณภาพและใช่ใช่ไม่แพงสามารถจับต้องได้และสามารถใช้ได้
ไม่แพง ใช่ แล้วก็คือผลผลิต ผลผลิตที่ได้มันเกินคาด
ได้มากกว่าที่เราใช้ของท้องตลาดใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่าได้สมมติว่า10กว่าวันอันเนี้ยชน30จริงๆค่ะ
ถาม ใช้ทั่วๆ เห็นไหมถามว่าแพงไหมไม่แพงอย่างแน่นอนเนาะ
นี่
ไม่แพงค่ะไม่แพงเพราะว่ามัน
โอเค
ปลูกครั้งเดียวเขาก็เก็บได้สองครั้งเท่ากับ
คุ้ม ใช่ค่ะ
อ๋
ปลูกสองครั้งเลย
ใช่ ใช่
อ เท่ากับได้ผลผลิต2เท่า
ใช่ค่ะแล้วแถมปุ๋ยตัวเนี้ยทำให้ดินฟูด้วยค่ะ
สองเท่าสองเท่า
โอ้
ไม่แข็ง
โหสาธยาย
ชื่นใจชื่นใจไม่ผิดหวัง
สาธยายไม่หมดสักทีโอ้มันแบบประทับใจมากๆเยอะใช่ไหม
<laughs> มันยังมีอีกเยอะจริงๆค่ะคุณภาพเขาเยอะมากจริง
อืมอืม
ต้องใช้เองแล้วจะรู้
ๆใช่ต้องลองใช้เองนะคะแล้วจะประทับใจแบบนี้จริงๆค่ะจะไม่ผิดหวังเลย
เนาะ อืม อ่า ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ